สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับพอดีวันนี้นะครับมีน้อง อยากให้มาดูหน่อยว่าน้อง
ดินเครื่องเส้นเปลี่ยนยัง
คนแรกนะครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ครั้งแรกยังไม่เคยยังไม่เคยส่ง
โอเค
เติมบัตรเลย
แข่งกันเลยมีบางคนที่เคยแข่งนะครับน้องอยากให้มาดูทีมหน่อยว่า ควรควรแก้อะไรยังไงบ้างนะซึ่งซึ่ง <coughs> น้องมาซ้อมกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะส่งทัวร์ไหนนะแต่
อ๋อกดตรงโจ้อยู่ทำไม
killer จะเป็นเจ้าหลิวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็จะมาแนะนำมันนิดๆหน่อยๆให้น้องนะเดี๋ยวดูก่อนผมก็ไม่เคยเห็นน้องซ้อมเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกที่มาดูนะน้องอยากให้มาดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยกักไม่เคยอะไรอยู่แล้วนะครับก็พร้อมจะช่วยเต็มที่เหมือนกันนะอยากให้มีทีมแข่งเยอะๆครับจะได้มา เยอะๆหน่อยจะได้มันๆเดี๋ยวเราจะดูน้องกันว่าสื่อสารยังไงอะไรยังไง
ซ้ายล่าง
ด่านเนี้ยส่วนมากจะเป็น
สายล่างใช่
ขวาบน
สายล่างที่ชอบ
ใช่ซ้ายล่าง
เฮ้ย
โซนกับขวาบนครับ
ซ้ายล่าง
สายบน
ซ้ายล่าง
ฮะเออสายบนไอ้เหี้ย
อ๋อลูก
ซ้ายบน
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นบ้านใหญ่เดี๋ยวขึ้นบ้านใหญ่ให้
เอ้า
ซ้ายบนซ้ายบน
เอ้าแล้วกูเกิดซ้ายล่างคนเดียวอ่ะ
เอ้าสายกลางล็อก แฮงแมนล็อก
เครื่องบนบ้านไม่ได้ล็อกนะ
เนียนอยู่
โอ้ยเชี่ยเขารื้อขอบแมปแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นบนบ้านรอให้
ผมฉีกออกไป
อ่ะ
เออเขาเขาอยู่ซ้ายเขาอยู่ซ้ายขึ้นซ้ายกลางขึ้นซ้ายกลาง
หายละคุณบี
สายกลางเจอคุณบีไหม
อืม
เมื่อกี้เห็นใครลูคัสไหมลูคัสซ้ายบนกับพี่ปะ
เชี่ย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เจอ
เจอเหรอจับเครื่องหน่อยจับเครื่องหน่อย
เออ อยู่ไหนกัน
แฮงแมนแฮงแมนล็อก
อยู่บนบ้านใหญ่อยู่บนบ้านใหญ่
ฉีกออกขวา
ร่างกลางอยู่ร่างกลางอยู่ร่างกลางอยู่ร่างกลาง
ตาม
ตามสุดไหม
สุด สุดเลย
ล็อก ล็อกหมดเลยอ่ะพี่ต้องไปปัดล่างอ่ะ
ฉีกไปซ้ายบนเลย
ผมไม่ได้เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยใกล้อยู่ใกล้
คุณบีอยู่ไหนตอนนี้ครับ
อยู่สายบน
อ่าซ้ายบนครับซ้ายบน
หลังบ้าน
คุณบีลงไปซ้ายซ้ายซ้ายล่างเลย
แขวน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 
ไม่ไม่ใช่เสาขาว
เข้าบ้านใหญ่
โอเค
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
โอเค ที่ประตูหลังบ้าน
เออร่างกลางเครื่องโล่งมากผมปัดรอยให้
ออกมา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 
ใครอยู่บ้านเล็กอ่ะปั่นเลยก็ได้นะล่างกลางอ่ะเครื่องนึงอ่ะ
เจอผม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 
โอเค
ซ้ายล่าง
ลูกคันไม่ค่อยอยากช่วยไว้เลยวะ ต้องเอาวะ
พลาด
เอาดิ
ซ้ำแน่เลยว่ะ
เอามาตอนไหนโอ้โหไม่บอก
<laughs> บอกแล้วว่ากูจะช่วย
เอาเหรอ
ทิ้ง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 
เออ
เรียบร้อยเนี่ย
ยัง
ไป
เอาเหรอ
ยังอยู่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 
ไปช่วยกันแบบนี้เขาก็ทันตายดิ
เก่งกูเก่ง
ปั่นขวาบนให้ทั้งนั้นอ่ะ
ได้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 ขวาบนไปเลย
รีหน้าต่างได้ปะ
เดี๋ยวไปรอส่องเดี๋ยวไปรอส่องเดี๋ยวไปรอส่องเดี๋ยวเดี๋ยวแขวนกัน
ผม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 
น่าจะเสาขาวนะคุณบีบอกนะ
แขวนบ้องนะครับ
แขวนซ้ายล่างครับแขวนครับ
อืมพอดีไป
เดินไปกลางแมป
ลูคัสลูคัสมา
ไม่เข้าบ้านใหญ่นะ เอาไว้ดิ
ลูคัส ดูหน้าต่างไว้ดูหน้าต่างไว้มาฝั่งไหน
มาแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
ปั่นฟรีปั่นฟรี
ณเวลานี้ยังไม่เห็นมีใครแจ้งเลยครับว่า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 เครื่องโซนไหน
เดินหลังเดินหลังเดินหลังมาเดินหลังมาเดินหลังมา น่าจะโดดนะเฮ้ยลูคัสโดดเลยโดดเลย
ต้นเป็นบ้านใหญ่ครับหน้าต่างนี้ข้างในข้างนอกก็มีข้ามไปได้ฝั่งนู้น
ตีพี่ตี
ฉีกให้
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ตีพี่
ฉีกลงล่างลึกนะ
พี่ไปเอ้ยเข้าผิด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 น่าจะไปกลางแมป
เอ้า กลับเสาสายกลาง
ไอ้เหี้ยเจอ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 ลงซ้ายบนลงซ้ายบนลงซ้ายบน โดนดักไม้
พี่ดินอยู่ไหนนี่
โอ้โห
ขวาบนครับ
เหี้ย
โคตรไกล
ใช่มีปั่น
ใช่ ปั่นปั่นฟรีคนนึงอยู่ได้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 อยู่เขาแขวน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 
เสาขาวดิ
ยังปั่นเครื่องไม่ได้เลยนะสักเครื่องหนึ่งตอนนี้
ขาวขาวขวา
โอ้โหลูคัส
ไม่ทันหน่อยเฮีย
ลูคัสเจ็บอ่ะ
กัน
ไม่ได้วะอย่างนี้เป็น
โทษเลยว่ะตอนนี้พลาดเอง
ไม่ได้วะดิ
มากลับมากลับมากลับมา
ไม่ดีครับไม่ดี
น่าจะโดนเทรดนะเนี่ย
ไม่ได้
regroup ก่อนไหม regroup ก่อนไหมเอาใหม่หน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่ไปขวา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 บนนะ
เขาลื้อเหรอพี่หลิวอ่ะพี่หลิวเขาลื้อแน่
น้องยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับ
ลงล่างกลางอ่ะตามตามคนขวาล่างครับ
โอ้หน้าไม้หน้าไม้เลยรีหน้าไม้เลยไอ้ดิน
ผมเชียร์ขวาบน
เล่นอยู่ขวาล่าง
มาอยู่ขวาบนไหม
ๆไหวปะวะ
เฮ้ยเขาอยู่ขวาบนกันนะคุณบี
ผมดึงให้ ไปเกี่ยวขวาแล้ว
ลงลงขวาล่างขวาล่างเลยโอเคสวยสวยสวย
ไปอยู่ไปอยู่ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ไม่รู้ไปไหนนะครับ
ไอ้ดิมปันไป
ได้เดี๋ยวปั้นให้เดี๋ยวปั้นให้ อยากไปถีบ
เออดึงได้ไหมกลับไปไหม
ตรงเสาไม่เห็นนะ
โอเคผมดึงให้
ปั่นให้นะขวาบนนะ
เอาดึงเหรอ
คุณมีคุณมีถ้าถ้าไม่ไล่มาหาผมขวาบนได้ไหมเดี๋ยวรีรี
เอ้ยเจอเจอผมเจอผมไม้ใหญ่เจอผมไม้ใหญ่เจอผมไม้ใหญ่
ผมดึงให้ก่อนผมดึงก่อน
ออกไปดึงใช่ไหม
ไม่เอา สวยครับเดี๋ยวปั่น
กลับไปทำกลับไป
กลับมา
บ้านใหญ่ต่อ
ทำแน่เลย
ซ้ำกลับมาซ้ำแย่
บ้านบ้านใหญ่ต่อซะ มันโซนว่ะดิมไม่ค่อยอยากปั่นบ้านใหญ่เลย
ขึ้นขึ้นขึ้นไปบ้านใหญ่ฮิวก่อนได้ไหม
โอ้อยู่สายล่าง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 
ผม
เจอคุณบี
ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนไอ้ลูคัสอ่ะ
ไม่โอมไม่โอม
ได้ได้ได้
เจอต่อต่อน่าเจอต่อนะ
โหไล่ต่อวะ
โอ้โหเอาผมตายว่ะ
เจอไป
นี่นี่ไปไปไปดึงไปดึงไปดึงคุณบีขึ้น
ได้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 กำลังไปครับกำลังไป
โอเคโอเค ปั่นฟรีปั่นฟรีเครื่องนึง
เอ่อไล่ลูกค้าหรือเปล่า
ไล่ไล่ไล่อยู่ขวากลาง
เราควรอยู่จุดที่พร้อมเล่นอ่ะไม่ใช่ขอบเดินไปขอบแมปอะไรแบบนี้อ่ะมันช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ ขอบแมปมาก็ล้มเลยอ่ะเราควรอยู่หน้าไม้หรืออะไรรอไว้อ่ะ ไม่ใช่ควรเดินไปขอบแมปณเวลานี้ยังไม่เห็นใคร call เกมเลยว่าเครื่องโซนไหนโซนไหนยังไม่มีเลยสักคนหนึ่งที่ที่สามารถ call เกมได้ ด่านนี้มันจะมันชอบโซนเครื่องซ้ายล่างกับขวาบนสองจุดตอนนี้ยังไม่มีใคร call เกมเลยว่าเครื่องโซนไหน ยังไม่มีใครแจ้งเครื่องเลยว่าเครื่องอยู่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีคน call เลย เราควร call เกมก่อนอันดับแรกอะว่าเครื่องโซนไหน เครื่องโซนซ้ายล่างก็พยายามล้มก็ไปล้มขวาไปล้มบ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเอาซ้ายล่างออกก่อนถ้ามันโซนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาทีมซ้อมมาซ้อมให้ดูแล้วเดี๋ยวให้เราศึกษา
มาครับ
ได้ได้ครับพี่
ได้ครับพี่
ครับ
เพิ่มห้องดิสให้คนได้เข้าได้เยอะให้หน่อยนะ
อ๋อได้ได้ได้เออเจ้าของห้องน่าจะล็อกไว้ ปั่นปั่นขวากลางนะ
ไปอมครับ
ขวาขวากลางขวาล่างอ่ะมี
โอ้โหวิ่งติด
เราไป
มีเครื่องอ่ะติดกันเลยสามเครื่องเรียง
ร่างกลาง
คือน้องยังคอเกมกันไม่ได้เลยอันดับแรกคือสำคัญนะทุกคน
จิกเข้าขวากลางครับ
การ
เชี่ยกูปั่นขวากลาง
เครื่องโซนไหนโซนไหนด่านนี้มัน
ไม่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 เขากลับไปอุ้มเขากลับไปอุ้ม
ด่านนี้โอกาสรอดก็มีนะครับแต่บางทีตายสี่หนึ่ง
อ๋อโอเค
ไม่ทัน
ก็เยอะสี่หนึ่งสี่สองอะไรเงี้ยถ้าถ้าสื่อสารกันไม่ดีนะครับ
ปั่นอยู่เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นขวากลางให้เชี่ยคนมันดึง
แต่อันดับแรกคือ
เบนเมนดีมเบนเมนเบนเมนเบนเมน
พอช่วยปุ๊บน้องถ้าเดินเข้าขอบแบบกันทั้ง
เป็นเม็ดเลยเหรอ
เบนเมนเบนเมนรอรออยู่ต้องดึงเร็วปะเนี่ย
ที่เจ็บแต่แล้วทีหนึ่งอะไรเงี้ย เพื่อนรอหน้าไม้
ใช่ดึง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 เร็วได้ไหม
ไปแล้วนะ
ขยับขยับขยับเข้าไป
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ซื้อไม้รางกลาง
หากูโดนวะเนี่ย
ไม่ทันแล้วครับ
เป้า
ไม่ทันแล้ว
เฝ้าเหรอปั่นปั่นไปก่อนได้ไหมปั่นไปก่อน
ปั่นยังไงวะเครื่องอยู่โซนซ้ายหมดเลย ซ้ายสองเครื่องละอันนี้สอง
ซ้ายสองเครื่องเหรอ
ดึงเร็วมันพยายามเร่งเร่งเฟดเพื่อนตายนะเวลาดึงเร็วต้องคิดดีๆเวลาจะช่วยแต่ละทีอ่ะต้องฟรี
มีขวากลางขวาล่าง
ต้องฟรีต้องช่วยได้ฟรีแล้วก็ต้องแบบว่า
อ๋อต้องฟรีใช่ไหมพี่
ปั่นได้ด้วยแล้วก็แอบช่วยได้ฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งช่วยเพื่อนเร็วขนาดไหนยิ่งโดนซ้ำตายไวเพราะตัวพวกนี้มันไม่มี perk ไม่มี perk กันซ้ำอยู่แล้ว
ไล่นะ
โอเคครับ
กลับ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 
กลับมา
บล็อกทางขึ้นเปล่า นี่ไง บล็อกไม่ทันแล้วบล็อกไม่ได้
โดนโดนบอกไหมอ่ะ โอเคสวย ใครใครไม่โดนไล่ขึ้นมาบ้านใหญ่ได้ไหมมามารีก่อนมารีก่อน
ตามตามตามคุณบีตามคุณบี
เขาไปบ้านใหญ่
ไอ้บ้านใหญ่เหรอ
อยู่ขวากลางอยู่ขวาบน
บล็อกไม้ดิ
อยู่บ้าน บ้านใหญ่ดิม อยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ไม่ลงมาแล้วลงมาแล้วโดนตีลงข้างบนเนี่ยเมื่อกี้น่ะเหลืองล่างวะ
รีเลยรีเลยรีเลยทำอะไรไม่ได้แล้วรีเลยรีเลย
เจอสาม
ปัดได้แค่เครื่องเดียวเนี่ยแหละ
ดินมา
รีเลยก็ได้รีเลย
แฮงแมนแฮงแมน
ไม่ได้ดิมเข้ามาเข้ามา
กดชักปลั๊กเลยทำอะไรไม่ได้แล้วชัก
อ่าคนคนละไม้คนละไม้
ชักปลั๊กออกมาให้หมดเลยทำอะไรไม่ได้แล้วชักเลยชักเลย
ได้พี่
เออ
แล้วเพิ่มห้องดีให้พี่หน่อยเดี๋ยวเอาทีมมาซ้อมให้ดู มาครับทุกคนเมื่อกี้น้องคือคอเกมกันไม่ได้เลยก็เลยผมก็เลยเอาทีมนี่แหละ น้องๆผมนี่แหละมาซ้อมให้น้องๆดูน้องๆจะได้เห็นภาพซึ่งถ้าผมพูดไปบอกไปบางทีน้องไม่รู้อยู่ดีครับ แต่อยากให้น้องได้เห็นแล้วก็ได้เห็นภาพด้วยได้เห็นการสื่อสารของ ระบบในการแข่งด้วยว่าเขาสื่อสารกันยังไงซึ่งเมื่อกี้น้องหูตายสี่หรือสี่เครื่องนี่คือไม่ไม่ได้นะไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยตายสี่สี่เครื่องเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน นักแข่งนักแข่ง เอาง่ายๆคือนักแข่งหลักๆเลยอะดูดูมันซ้อมให้ให้ให้น้องๆดูกันว่าและการสื่อสารอะไรผมพยายามให้น้องๆมัน น้องๆมันจำการสื่อสารครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ที่มัน สมมุติขวากลางกับ กับล่างกลางเงี้ย มันจะได้ชักเขย่อกันว่า ถ้าขวาโดนล่างไปช่วย ถ้าล่างโดนขวาไปช่วยอะไรเงี้ย
อืม
ผมแชร์จอให้ดูไม่ไหวนะ เอาเป็นว่าผมเล่นเซตฮิวนะฮะเซตฮิวเงียบ เดี๋ยวฟังผม
ไม่ได้ซ้อมเลยว่ะไอ้เหี้ยบอกอะ
ชิว
ไม่เป็นไร มึงนับเครื่องขวาบนใครเกิดอ่ะ สายล่างสายล่างมันนับง่ายอยู่แล้วอยู่บนบ้านใหญ่ก็เห็น ไม่ต้องนับบ้านใหญ่นะเว้ยไอ้ขวาบนอะ
สายล่าง
เกิดสายล่างนะ
บ้านใหญ่มันปั่นได้สายล่างเครื่อง
ซ้ายล่างซ้ายล่าง สองเครื่อง
ทั้งสองเครื่องในโซนขวาบนนะ
รับปะ
เออสองเครื่องสองเครื่องสองเครื่อง
ล่างกลางไม่มีอ่ะกูแยกกูแยกไปขวานะกูกูกูเข้าบ้านเล็กนะ
ร่างกลางมีร่างกลางมีร่างกลางไกลมี
อ่างั้นโซนขวาบน
โซนล่างอยู่โซนล่างอยู่เอ่อไอ้ killer อยู่ซ้ายซ้ายกลางนะ
อ่ากูขึ้นขวามาละ
เรื่อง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 
เจอกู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 สายล่างนะ
เออเล่นซ้ายล่างไปเลย
เออเออเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไป
เดี๋ยวกูปั่นบ้านใหญ่รอโดดตู้อ่าขวาบนไม่โซนล้มขวาบนคือดี
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เอาขวาบนไม่โซนใช่ไหมโซน
ไม่โซนไม่โซนไม่โซน
อ่า
กูอาจจะเจ็บแผลนึงอาจจะเจ็บแผลนึง
ปั่นขวากลาง เออ
มาบ้านใหญ่ได้นะเปอร์
อาจจะเข้าบ้านฟ้านะ
ได้ได้เล่นเลยเล่นเลยเล่น
กูปั่นกูปั่นขวาล่างกูปั่นขวาล่างกูปั่นขวาล่าง
กูอยู่ตู้หน้าบ้านใหญ่นะเปอร์
อ่าอ่ากำลังไป
เครื่องเครื่องที่ผมเห็นตอนเนี้ยล่างล่างกลางขวาล่างนะ
ทิ้งอาจจะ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 ทิ้ง
รู้เรื่อง
ทิ้งนะ
อ่ะอยู่อยู่อยู่
ทิ้งนะ
เออทิ้งจริงทิ้งจริงทิ้งจริงอยู่ไกลวางขวาล่าง
ผมอยู่ผมอยู่ผม อาจจะเจ็บเจ็บทีนึงขวากลางจะเข้าบ้านใหญ่
เออเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเล่นตีป่วนเนาะ
ให้เห็นกูมากูมากูมากู
อ่ะทิ้งทิ้งไปขวาบนไปขวาบนขวาบนขวาบน
อาจจะเอากูอาจจะกู กูเข้าหลังบ้านใหญ่นะ
เออ
กูรอตู้หน้าเปอร์
เอากูเอากูข้างบนเอากูข้างบน
กูรอตู้หน้า
โอเคโอเค
พัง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 
ว่ะมาปะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยเอากูไม่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อยู่หลังบ้านใหญ่ไม้เชิงไม้เชิง
ซ้ายล่างล็อกใช่ปะเกมนะ
ล้ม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 
เออ
พี่เกมมาฮิวกูขวาล่างหน่อยพี่
เกมนี้กูว่ากูต้องรอช่วย
ได้
แขวนนะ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 
ขวา
เออครับ
เอาข้าว
ลงซ้ายล่างไปนะ
ไปเออซ้ายลงซ้ายลงซ้ายบ้านใหญ่อะระวังไอ
กูกูไม่ค่อยดีนะอาจจะโดนเจอนะ
เออสวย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  น่าจะอยู่รามอาหารนะหาหาคนแถวนั้นมั้ง
เออน่าจะอยู่ซ้ายล่าง
หัวหมูนะ
ไอ้ว่าเห็นผีปะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นตรงผมไม่มี
อยู่ข้างหลังอยู่อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่กับพวกกู
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่ข้างหลังมึงพี่เกม
เออ ไม่เจอนะ
แล้วล่ากลงไปเล่นซ้ายล่าง
ว่าขึ้นไปบนบ้านใหญ่ก่อนขึ้นไปบนบ้านใหญ่ก่อน
อ่าได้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 
หาที่เล่นก่อน ถ้าไม่ได้มึงเรียกพี่พี่จะรอตู้หน้า
กูไม่เห็นผีนะ
น่าจะกลับมาแหละ
ไอเปอร์ใจเย็นนะเปอร์
อยู่อยู่กับผมอยู่กับผม
ข้างประตู
หน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่มาหน่อยเลย
เอาเลย เรียก
ไม่ไม่เอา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 
เอากู เอากูเอากู
เอาเจ็บโทมัส ว่าเจ็บจริง
ปั่นขวาล่าง
อืม
คุณลงมาซ้ายล่างอ่ะ
เอากลัวกลัวกูขวาบนนะ
อืม
ไม่ไล่ไม่ไล่
แวะทืบเครื่องกู
ตรงไหนพี่
เครื่อง
ใจใจ ขวากลางขวากลางทึบเครื่องขวากลาง
แล้วมันอยู่ไหนวะพี่อะ
เอาเจ็บกูเอาเจ็บกูจะเอาเจ็บกูไล่กูไล่กู
เอามากูว่าไปเจอบ้านใหญ่อยู่
โอ้ยเฮีย
อ่าได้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 
แบบมันเห็นหมดเลยตอนนี้
ไม่ได้นะไอ้วายอยู่ไหนวะ
ไล่ไล่พี่เกตไล่พี่เกตกูต้องซ้ำเครื่องละไม่ได้ละ
ไล่กูบ้านใหญ่ ไปทิ้งไปไปหลังบ้านใหญ่ไปหลังบ้านใหญ่
เอออยู่กับผมอยู่กับผม
คุบดีกว่าพี่เกต
ต้องฮิวอะโถ ไม่ไม่ซ้อมนานเนี้ยมึนเหมือนกันมานี่มานี่มานี่คุมไม้คุมไม้
เขาเล่นดีอะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮิวฮะฮิวไว
ที่มันขวาบนไอ้วายอยู่ไหน
ไม่มีการหน้าต่าง
อยู่บ้านใหญ่นะอยู่ตรงหน้าต่าง
วายอยู่บ้านใหญ่ไอ้วายเล่นอยู่บ้านใหญ่นะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ไม่มีฟอร์เหรอวะไอไอตัวเหี้ยน่ะ
ไม่มีไม่มีเป็นวอล์กแบน
ล้มนะล้มนะล้มนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทัวร์กดทัวร์ใครกูกดทัวร์ต่างประเทศมา
หรอ
อุ้ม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 
เปิดสายล่างสุดให้พี่หน่อย
เออเออ
ขวัญขวัญขวัญ
ไปไหนวะดูพี่
ไปสายล่างสายล่างบ้านเล็กบ้านเล็กไอ้เปอร์เปอร์ระวังอาจจะเจอมึงอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
โหแย่เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย
แย่ดิ
เจ็บว่ะเจ็บบ้านฟ้าด้วย
เจ็บรัวๆเลยมันไม่ดีเท่าไหร่
กลับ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 
เออเฝ้าแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวกูปั่นมันใหญ่ฮะ เปิ้ลไปปั่นสายล่างเลยเปิ้ล
กลับมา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 อยู่นี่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 เห็นรอยนะเห็นรอยขึ้นบ้านใหญ่ไปขึ้นบ้านใหญ่ไปขึ้นบ้านใหญ่ไป
ตามกูมาตามกูมามันใหญ่ตามกูมา
ไอ วามึงต้องจูบ้านเล็กว่ะ
ได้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 
บ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะ
สายล่างยังไม่เล่นนะ
เออ สายล่างเล่นไปแล้วแผ่นหนึ่งอ่ะ
ซ้ายล่าง ซ้ายล่างมีแผ่นเดียวแต่ว่ามันไม้ไม้มันไม่ค่อยดีนะ
ไล่มึงวะ
เออเอาเอาผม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 
เดี๋ยวพี่รอโดดตู้พี่รอโดดตู้
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อยู่ตู้บ้านเล็กนะอยู่ตู้บ้านเล็กตู้ default อ่ะตู้ตู้สั้นอ่ะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
ขวามือมึงนะ
ดักในดักหน้าไม้
ดัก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 
ขวามือนะเมื่อกี้ตู้อ่ะ
อ่ารู้เรื่อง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 
โดดไม่ได้อะเนี่ย
ทันเหรอวะ สวย
สวย
ไปเลย
แล้วไปขวาล่างให้
เล่นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอากูเอากูเอากู
ว่ามึงอยู่ไหนวะกูจะไปกรุ๊ปมึง
ไม่เจ็บเดี๋ยวถ้าซ้ำวะ
ไอ้วายอยู่ขวาล่าง
ขวาอยู่ขวากลางอยู่ขวากลางตอนเนี้ย
ไอ้วาเนียนขึ้น
กลับไปกลับไปเอามึงวะ
อาจจะไม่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 กลับกลับมาผมแน่นอน
ว่ามึงเล่นได้อยู่ใช่ปะกูมึงไม่ไม่ไหวเรียกกูได้
ได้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  เออได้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 
ปั่นสายล่างตามมา
สวยน้อง ถ้าเข้าวอล์กเดี๋ยวพี่พับให้มึงวนไปเลย
ลองตียัดนะ
ทันอยู่มั้ง
ทันพี่ชิว
ไม่ว่าจะตายไม่เครื่อง
ไปไอวาไปเล่นสายล่างนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กูว่าต้องลุมฮิวแล้วนะ timing เนี่ย เพิ่มมาขวาล่างกูก็ได้มา
กูกำลังไป
คือบีบคือแม้ไหว แวะเอากูรามอาหาร
อยู่ไหนครับพี่
ไอ้ลุมฮิวลุมฮิวนี่นี่นี่ขวา
แวะกูรามอาหารกูน่าจะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ขวาขวาล่าง
ไม่ล้มนะ ไล่กูสายกลาง
ขวาได้ไง ไอ้เปิ้ลมาลุมฮิววาฮิวฮิวฮิว
มาแล้วมา
คือบีบ
เฮ้ย
ล้มอ่ะล้มร่างกลาง
เกสล้มแต่ได้กรุ๊ปผมว่าดี
สวยแล้ว
เออ
ได้กรุ๊ปได้กรุ๊ปหายเจ็บหมดแต่ดีมากถ้าหายเจ็บหมดดีดีมาก
หากูไม่เจอมั้งกูเดาแขวนร่างกลางนะ
รู้เรื่องพี่เสร็จก่อน
แขวนร่างกลางแขวนร่างกลางเลย อยู่ได้อีกคนหนึ่ง
หัวหมู ขาวขาวมีปะ
ทื่อไวขาวขาวทื่อไว
ล็อกเครื่อง
เออ
ไอ้วาขึ้นขวาไปแอบก่อน
ไอ้ไหลขึ้นขวาไปนะไอ้เปอร์จะเห็นมึงนะเปอร์ไอ้ไหลขึ้นขวาหลังบ้านขวาหลังบ้านไอ้โทไอ้โท
เจอกูเจอกู
เห็นผมด้วยนะเห็นผมด้วยนะ
เอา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 เปอร์เอาเปอร์เอาเปอร์เอาเปอร์
เอาเอาไอ้เบอร์ไอ้เบอร์
ให้กูได้
ปั่นขวาบนให้อยู่
แมทไปนอนนะพี่เกต
จะเจ็บอ่ะอาจจะเจ็บ
ไปหาไอ้วาได้ปะ
ไปขวานะ
ไอ้วาอยู่ขวาบนนะเว้ยมึงเล่นขวาล่างได้ปะเอ้ยเอา
เอออยู่ขวาบนอยู่ขวาบน
ไอ้กลับมาหา
พี่เกตเอาพี่เกตเอาพี่เกตเอาพี่เกต
ไอ้กลับมาหากู กูไม่โดนบล็อกอะไล่กูอยู่
เอากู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 
กลับไปหามึง ไอ้เปอร์มึงอยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่
มันใหญ่
แต่เจ็บ
เปอร์มาเจอกันตรงไอ้ห้องข้างข้างหลังไอ้เดี๋ย
ไอ้ทิ้งนะไอ้ขวาบนแอบดิ ขวาบนแอบดิขึ้นขวาบนไปอะไอ้
เออ
อยู่ไหนกันนะคนเจ็บอะ
เห็นเห็น
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยหมาเปอร์เปอร์เปอร์หลังมึงหลังมึงหลังมึง
เอ้ยเจอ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 
เขาวิ่งสวนว่ะออกเฟสไม่ทัน
เอามึงเอามึงเอามึงพี่เกต
เออเอากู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 ไม้หลังบ้านไม้เชิง
ไอ้เปิ้ลมึงรอดึงไว้ก็ได้ปะ
โหล้มมาฮะ ยัดทุกดอกเลยไปเฮีย
เออไม่เป็นไร
อาจจะมาไม้กูนะเปอร์เออมันอาจจะมาเครื่องกูอะ
ไอ้วามึงแอบก่อน
เอาข่าวกูไปแล้วมั้ง
ไปไหน
ไปหาไปหาไอวาไปหาไอวา เจอเปอร์ปะ ไม่เจอ
เฮ้ยเจอว่ะ
สวยเจอเหรอเฮ้ยเจอวะเฮีย
เจอ ร่วงเลย
เปอร์น่าจะร่วงเลย
ไอ้วาช่วยได้ปะ
เนี่ยกูมีกัดป่าเลย
ดึงดึงดึงพี่เกมไม่ได้ดึงพี่เกมไม่ได้ดึงพี่เกมไม่ได้
ขาวขาวนะโท
เออ
แขวนนะ ยัง แขวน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 
ไปไหนวะเออดึงได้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 ได้ดึงได้
มาขวากลางดึงได้ถ้าอย่างเงี้ย
ดึงได้ดึงเกียร์ได้
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าแขวนขวากลางนึกว่าจะมาแขวนบนกลางเนี่ย
น่าจะสี่หนึ่งน่าจะสี่หนึ่ง
ว่าจะตายแล้วนะ กลับมาซ้ำกู
ไม้หลังบ้านมีนะพี่
เอามึงวะ
เอาผมเจ็บวะผมเจ็บวะผมเจ็บ
น่าเอาไอ้วาตายปะ
เฮ้ย
มันเห็นข่าวกูด้วยนะ
เออ โหแย่เนี่ย
แย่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  ช่วยกันเลยมึงช่วยกันเลย
เฮ้ยโอ้โหเดินติดไอ้เหี้ย โอ้โหปวด
ฮิวเปอร์ต้องฮิวต้องฮิว
อุ้มปะ
อุ้ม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 
กูน่าจะอาจจะล้มต่อนะ
เออได้
แขวนนะแขวนนะ เครื่องเสร็จอะแต่ล้ม สวย
เอาเสร็จแล้วครับ
ลมลมลม
เครื่อง
อุ้ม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 
เพื่อไปช่วยนะเดี๋ยวพี่เล่นเครื่องตรงนี้ให้
เครื่องเหลือ
มีโอกาส
ขวาบนขวากลางแล้วก
มีโอกาสเป็นสี่หนึ่งครับมาตรฐานวินวอล์ก
็ ซ้ายล่างบ้านใหญ่
อืมอืมอืม
แวนไหนพี่โท
แขวนขวาล่างน้องขวาล่างขวาล่าง
กูมีไม้เล่นอยู่อะ
ในแมสเลย ในแมสหน้ามึงเปิดที่เรากรุ๊ปอะ
มากูเล่นได้
ไปหน้ามึงเลยเปอร์
จะเสร็จเอ้ยจะหลุดไอ้เหี้ย
เอาข่าว
ขึ้นขวาบนนะพี่เกตขึ้นนะ
เอ่อ
อืมอืมอืมกูมีไม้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 เล่นอยู่
ลายลายลายข้างนอกพี่
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
ต้องช่วยให้กลับมา
มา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 อยู่กับพี่เกตอยู่กับพี่เกต
โหจะเจ็บทีหนึ่งวะ คือบีบกูแย่นะ
สี่สองว่ะไอ้เหี้ย
ลมนะ แน่จีจีละ
สี่หนึ่งได้อยู่เดี๋ยวกูใช้เยอะบ้านใหญ่ฮะเพื่อมึงรอเนียนล่างไว้เลย
ไม่เหลือไม้เลยขอทืบทิ้งหมดเลยอะ
ขอบบนแรงนะ
เออขวาบนแรงนะพี่โท
ผีไปไหนวะ เออมึงจุกไม่ได้อะขวาบนนะ ปั่นบ้านใหญ่เว้ย บ้านใหญ่นะเปิ้ล
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เข้าเครื่องแล้วบอก
เจ็บเข้าเลยเข้าเลย ไม่มีกั้นใช่ไหม
ไม่มี
อืมไม่มีไม่มี
มีทืบไม่ไหว ยากโถไม้ไม่เหลืออะไรฮะ
อาจจะทิ้งเปอร์
ทิ้งนะเปิ้ล
ทิ้ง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 
อาจจะทิ้งอาจจะทิ้ง
ทิ้งเปิ้ล
เจอ
เห็นกูเห็นกูเจอกู
มาเปอร์
งกเป็นเรื่องครับ งกเป็นเรื่องครับ
แต่พับก่อนก็โดนเลยที่
<laughs>
นี่แหละประมาณนี้แหละเราเห็นยังว่าเขาสื่อสารยังไง อ่ะเราก็อยาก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 ให้อยากให้เห็นการสื่อสารเห็นปะเมื่อกี้ตอนเราซ้อมสี่สี่นะ
พับก่อนเป็นเรื่อง
เนี่ยแต่มาตรฐานมันประมาณสี่หนึ่งสี่สองอย่างเงี้ยแหละวินวอล์กอ่ะ